Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.
สวัสดีครับ ผมพลวง Clash นะครับ ตอนนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับน้องฟีฟี่แล้วก็เป็น music di ให้กับคอนเสิร์ตของพี่เบียร์นะครับ Extra Love Concert by ฟองเบียร์นะครับ แล้วก็หนึ่งวงก็คือวง Getsunova นะครับผมก็มีจริงๆ แล้วก็กำลังร่วมงานกับอีกคนหนึ่งเลยก็คือคุณทรายฟาเรนไฮต์ครับผม สำหรับเพลงที่เบาที่สุดของ Clash เนี่ย ผมคิดว่า น่าจะเป็นเพลงเธอคือนางฟ้าในใจ มันอยู่ในอัลบั้ม Smooth Clash นะครับ ผมคิดว่าอันนั้นน่ะละมุนมากแล้วก็เพราะแล้วผมคิดว่าทุกคนคงรู้จัก อันนั้นเล่นแล้วแบบ เวลาเราเล่นดนตรีร่วมกันแล้วเล่นเพลงนี้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะรู้สึกแบบมีความสุขแล้วก็ล่องลอยไปกับการเล่น ไม่ได้มี distortion เข้ามา กลองไม่ได้ตีโหดร้าย ทุกคนเล่นแบบละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
Okay, hook.
สนุกโดน
Talk, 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 talk. Sing Music Talk.